บริหารความเสี่ยงหรือบริหารความโลภอยู่ตอนนี้ สวัสดีครับ ผมแซมโชติธนินท์นะครับ วันนี้มาเรามาคุยกันเรื่องการบริหารความเสี่ยง หรือว่าตอนนี้คุณบริหารความโลภอยู่ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์นะครับ สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้นะครับ หน้าโปรไฟล์ได้เลย กดลิงก์เข้ากลุ่มได้เลยครับ บริหารความเสี่ยงหรือบริหารความโลภนะครับ ต้องบอกกันนะครับว่าการที่เราเล่นเทรด Forex ในตลาดนี้นะครับ มันคือตลาดแห่งความโลภ ทุกคนที่เข้ามามีความโลภมากมากทุกคนนะครับ คืออยากจะได้รายได้กลับไปจากตลาดนี้ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับสำหรับคนที่เขาเทรดกันในระยะยาวในการยืนระยะยาวเนี่ยเขาบริหารความเสี่ยง เช่น วันนี้ครับคุณเข้าจุดจุดนี้คุณจะ stop loss ที่เท่าไหร่ คุณเสียได้กี่เปอร์เซ็นต์ คุณจะ cut ไม้ได้เท่าไหร่ เขาจะคิดสิ่งนี้ก่อนที่จะเข้าไม้ ไม่ใช่คิดเข้าไม้เสร็จและค่อยมาคิด หรือคิด ที พี ก่อน คิดสิ่งที่จะได้ก่อน ก่อนที่จะคิดสิ่งที่จะเสีย แบบนั้นครับเขาเรียกว่าบริหารความโลภ ซึ่งบอกเลยนะครับว่าการที่บริหารความโลภแบบนั้นจะส่งผลกับทำให้คุณนะครับ เสียได้ง่ายๆ อ่า เอส แอล ได้ง่ายๆ หรือพอร์ตแตกได้ง่ายๆด้วยเช่นกัน ต้องบอกนะครับ การที่ไม่มี เอส แอล เนี่ย แปลว่าคุณไม่ได้ plan ไว้ คุณยอมรับว่าคุณจะเสียตอนแรก สองร้อย ยู สองร้อย เหรียญ โอเค ยอมรับได้ เอ้ย อีกนิดนึงเว้ย ปล่อยไหลไปนิดนึง สามร้อย สี่ร้อย พอถึงจุดๆหนึ่งครับ คุณจะรู้สึกเริ่มเสียดาย คุณจะรู้สึกเริ่มเสียดาย พอคุณรู้สึกเริ่มเสียดาย คุณจะไม่ยอม โอเค เดี๋ยวข้างบนนี้อาจจะเด้งและ อาจจะรูดลงมา มันเกิดสิ่งนี้ พอเกิดสิ่งนี้เสร็จปุ๊บ และมันไม่เป็นตามที่คุณคิด มันดึงขึ้นไปอีกเป็น แปดร้อย เหรียญ เก้าร้อย เหรียญ สุดท้ายพอร์ตคุณมีพันหนึ่ง คุณอาจจะแตกได้ คุณทำสิ่งนี้ครับ เติมเงินสู้อีก แปลว่าสิ่งนั้นนะครับ มันไม่ได้บริหารความเสี่ยงเลย มันคือความโลภของคุณล้วนๆที่คุณไม่ตั้ง คุณหวังว่ากราฟมันจะวิ่งตามที่คุณคิด อันตรายมากนะครับ วันนี้ครับผมจะชวนเพื่อนๆนะครับ มาบริหารความเสี่ยงก่อนที่คุณจะเข้าไม้ทุกครั้ง ก่อนที่คุณจะมีออเดอร์ คุณต้องรู้ก่อนว่า เอส แอล คุณอยู่ตรงไหน เอส แอล คุณกี่จุด คุณจะเสียได้กี่เหรียญ กี่สิบเหรียญ กี่ร้อยเหรียญ กี่พันเหรียญ ในในไม้ไม้นี้ และพอและยอม เท่านั้นเองนะครับ โอกาสมีตลอดเวลานะครับ ในตลาด Forex มีตลอดเวลาจริงๆ ขอแค่คุณเลือกจังหวะที่ใช่ จังหวะที่โดน แค่ครั้งเดียววันหนึ่งเล่นครั้งเดียว พอแล้วนะครับ พอแล้วนะครับ แต่หลายๆคนนะครับ ตอนนี้พยายามหาจุดเข้า พยายามหาจุดเข้าแล้วโดนเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา เดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวแดง เดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวแดงตลอด เป็นห่วงครับ นะครับ ก็ลองกลับไปคิดดูนะครับ ว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ คุณบริหารความเสี่ยง หรือบริหารความโลภของตัวเองอยู่ แก้แค่นี้ก็สามารถสำเร็จในตลาด Forex ได้นะครับ สวัสดีครับ